นาทีนี้สี่องค์ต้องมาจ้ะรู้สึกว่าหน้าสามองค์ยังไม่ค่อยมั่นใจอยากจะได้อะไรแบบป้องกันด้านหลังอีกสักนิดเราไปดูกันที่ลายนี้เลยนะจ๊ะซึ่งเป็นลายที่เคยสั่งทำแล้วก็รอนานมากแล้วก็หมดไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็มาใหม่อีกแล้วค่ะลูกค้าคะ ลายเกร็ดมังกรค่ะเกร็ดมังกรแบบโป่งเล็กๆไม่ใช่ลายโปร่งนะคะและก็ไม่ใช่ลายตันแต่ว่าเป็นขนาดไซส์กลางๆที่กำลังดีเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบเล็กมากๆแล้วก็ไม่ชอบดูโปร่งจ๋าๆซึ่งรายละเอียด detail ของตัวเรือนของสร้อยนั้นนะคะจะมีความถี่ละเอียดดูดีมากๆเลยค่ะเราไปดูลูกค้าท่านนี้กันว่าไปประกอบกับพระองค์ไหนกันบ้าง แหมองค์กลางเห็นเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะเป็นภาพล็อกเก็ตอย่างนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ใช่ไหมคะว่าศิษย์หลวงพ่อกวยอยู่ทั่วทุกสารทิศเลยค่ะ ส่วนองค์เสมาแบบนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นที่ยอดนิยมมากๆนะคะสำหรับใครที่ยังนึกอะไรไม่ออกว่าอยากจะบูชาอะไร นึกถึงหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดเหยียบทะเลน้ำจืดหรือหลวงปู่ทวดที่คนทั่วประเทศต่างพูดชื่อก็รู้จักค่ะ ลูกค้าเลือกเล่นในสไตล์แบบซุ้มดอกนะคะแกะลายลึกๆชัดๆเลยนะคะเลือกใส่ประดับเป็นองค์เสมาด้านข้างค่ะ มาต่อกันที่อีกองค์หนึ่งทางด้านซ้ายมือนะคะก็เป็นหลวงพ่อกวยซึ่งเป็นทรงยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งหรือว่าเป็นทรงที่เรียกว่าหลังหนุมานค่ะ และถ้าสังเกตดีๆขนาดไซส์พระของลูกค้าท่านนี้นะคะ การที่เราจะเลือกเป็นสร้อยคอที่เป็นโปร่งเล็กๆนะคะหรือว่าดูโปร่งใหญ่หน่อยเนี่ยก็คือจะเหมาะสมมากๆถ้าไม่ได้ใจติดไปที่องค์แบบตันๆหรือว่าเส้นตันๆนะคะไซส์เนี้ยคือกำลังดีค่ะและองค์ที่จะอยู่ด้านหลังของพี่เขาเลยนะคะก็คือเม็ดแตงหลวงพ่อกวยค่ะนานๆนานๆจะเห็นองค์ที่เป็นเล็กๆอย่างนี้ของหลวงพ่อกวยมาให้ทางร้านได้ทำการประกอบเข้ากับตัวสร้อยคอนะคะเพราะว่ามีกันไม่เยอะค่ะ จัดแบบนี้ด้านหลังก็มั่นใจสิคะเรียกว่าทั้งเส้นนี้เหมากันไปเกือบจะเป็นของหลวงพ่อกวยทั้งหมดมีหลวงปู่ทวดเพิ่มขึ้นมาแค่องค์เดียวเท่านั้นนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นลูกศิษย์ตัวจริงของหลวงพ่อกวยเลยจริงๆค่ะ เอาเราไปดูหน้าเจ้าของหล่อๆแล้วเหล่าของซอกันนะคะว่าเส้นนี้เป็นไงคะอยู่ครบองค์ประชุมหน้าสามและหลังหนึ่งกับสร้อยคอแบบดูดี ไม่ว่าจะเป็นไซส์สามบาทสี่บาทห้าบาทหน้าร้านมีให้ลูกค้าพร้อมเปลี่ยนพร้อมสลับสับเปลี่ยนสร้อยเส้นเก่าเป็นเส้นใหม่กันเลยจ้า ปักหมุดมาหาซอได้เลยค่ะที่ห้างทองลักษิริคลองหลวงปทุมธานีมีให้พร้อมเปลี่ยนไม่ต้องรอจ้า